สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊น้อยมาพร้อมกับรถเก๋งสีขาวแบบนี้นะคะ คันนี้คือ Honda BRIO เป็นปี สองพันสิบสาม เครื่อง หนึ่งจุดสอง ได้เกียร์ออโต้กันไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเผยต้นคลิปเลยก็แล้วกันว่าคันนี้ส่งแค่ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเราชมด้านหน้ากันเลยเนาะอ่ะมาชมด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นรถเก๋งกลุ่มอีโคคาร์แนวประหยัดน้ำมันแล้วได้สีขาวน่ารักมากๆเลยค่ะ อ่าเขาก็จะได้เป็นไฟประมาณนี้นะคะ รูปร่างน่ารักน่ารักมากค่ะ อันนี้มาพร้อมกับแม็กของ Honda เลยนะคะ ยางดอกยางก็ยังเหลืออยู่เยอะนะคะ พร้อมใช้มากๆค่ะ น่าจะใช้ได้อีกยาวๆเลยค่ะ เดี๋ยว
ในอย่างปียี่สิบสี่
อ่า ได้ยางไป ยี่สิบสี่ เลยเดี๋ยวดูสเปคยางนิดนึงสิ สเปคยางเป็น หนึ่งแปดห้าทับหกห้า อาร์ สิบสี่ เป็นขอบ สิบสี่ นะคะ แล้วก็ได้เป็นปี ยี่สิบสี่ ดอกยางพร้อมใช้มากๆเลยค่ะ อ่ะ อันนี้มาพร้อมกับกันสาดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวลองชมภายในสิ ว้าว ได้เป็นเบาะผ้า
อันนี้ก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้าพูดตัวเลย อ่า ข้างบนนี้ก็ ตายหรูหรา
น่ารักนะ
นี่อ่า แต่ประตูข้างๆก็กระจกก็จะเป็นปรับไฟฟ้าหมดทั้งคันนะครับอ่า อันนี้ตัวกระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าเหมือนกัน ครับออกเป็นสีครีมนะ นับบัตรก็จะสวยๆอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราลองดูซิว่ามันใช้งานไปที่เท่าไหร่ กุญแจอยู่กับช่างตาหรือเปล่า
อ่ะกุญแจ อ่าดูเลขไมล์กันเลยคันนี้กันเลยดีกว่าอ่าเลขไมล์อยู่เท่าไหร่ อ่าสำหรับเลขไมล์คันนี้ก็อยู่ที่หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสองกิโลนะครับ อ่า เป็นยังไง เลขไมล์ก็คือสวยเลยฮะ ที่ปรับตัวเทปตัวนี้ก็จะ เล่น อ่า A F M A U X ได้นะครับ ตัวปรับแอร์ก็จะเป็นแมนนวลนะครับ ปรับแมนนวล จะมีไฟฟ้าข้างหลังเลยนะ ปรับเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วหรือเก็บของก็ได้นะ ข้างหน้าก็จะมี อ่า มีครับเสียบ ยู เอส บี ได้ด้วยนะครับ ข้างหน้าก็ กว้างเลยนะ เป็นพรมล่างมาสีชมพูเลยนะ
อ๋อพรมมันเปลี่ยนได้ ใครชอบสีไหนก็เปลี่ยนได้ แต่เดี๋ยวให้ช่างตาสาให้ดูโดยรวมของรถคันนี้เลยดีกว่าภายในเนาะ เริ่มจากแผงประตูข้างก็จะเป็นสีครีมตัดกับสีน้ำตาล
อ๋อ
อ่ะ สีครีมตัดกับสีน้ำตาล คอนโซลก็จะเป็นสีดำตัดกับสีน้ำตาลแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวสาดไปที่ประตูด้านคนนั่งนิดนึง ให้เห็น เสร็จแล้วก็เห็นเบาะนะคะ เบาะก็จะเป็นสีครีม คือสิ่งที่เจ๊น้อยกำลังจะบอกก็คือว่าเขาดีไซน์มาได้ลงตัวมากค่ะ สีค่อนข้างดูแบบดูเอี่ยมสะอาดดูแล้วให้ความรู้สึกเขาไปนั่งแล้วรู้สึกสบายมากอ่ะทางด้านหน้าด้านหลังนะ มีเบาะเนี่ยสีครีมแบบนี้นะคะ อ่ะ เป็นผ้า แล้วก็ประตูก็จะเป็นสีครีมตัดกับสีน้ำตาลแบบนี้ก็คือดูน่ารักไปอีกแบบนึงนะคะ อ่า ประมาณนี้สิ่งที่เจ๊น้อยอยากให้ดูภาพโดยรวมค่ะ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเราดูที่ ยางล้อหลังค่ะ ดอกยางเหลือเยอะมาก ลองใช้แบบสุดๆ อ่า เดี๋ยวเราชมด้านหลังเลยค่ะ ช่างตาพาชมด้านหลังเลย เดี๋ยวเจ๊น้อยจะเปิดให้ดูฝาฝาท้ายเนาะ อันนี้ก็ค่อนข้างกว้างนะคะ ใส่ของได้เยอะเลยเลยค่ะ อ่าประมาณนี้ อ่ะ นี้ อ่า อันนี้มาพร้อมกับกันสาดแบบนี้เลยนะคะ อ่า ดูยางหน้าซ้ายด้วยค่ะ ให้ดูว่าดอกยางเราเหลือเยอะมาก พร้อมใช้จริงๆ อ่า เดี๋ยวชมห้องเครื่องสักหน่อยก็แล้วกัน
ของเครื่องคันนี้ก็จะมี เอ บี เอส ด้วยนะ เอ บี เอส อันนี้เป็นเครื่องสี่สูบนะครับสี่สูบ เป็น หนึ่งจุดสอง สี่สูบนะ เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องกันเลย
ได้เลย
เครื่องนิ่มปกตินะครับ
เดี๋ยวเจ๊น้อยปิดฝากระโปรงให้เรียบร้อยก่อนเนาะเพื่อที่ว่า เอฟ ซี ของเราจะได้เห็นรถคันนี้แบบเต็มเต็มคัน ค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Honda BRIO เป็นปี สองพันสิบสาม เครื่อง หนึ่งจุดสอง เป็นรถกลุ่ม Eco Car นะคะ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ขับง่ายมากค่ะ อ่าสำหรับ คันนี้ความพิเศษของเขาก็คือได้ค่างวดที่ถูกถูกมากๆเลยค่ะ ค่างวดที่ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าใครสนใจโทรสามารถโทรติดต่อสอบถามเจ๊น้อยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า สี่ เก้า สี่ เก้า อ่าไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็สามารถซื้อรถกับเจ๊น้อยได้ค่ะ ถ้าใครซื้อเงินสดเจ๊น้อยมีเล่มพร้อมโอนนะคะ แต่ถ้าใครจะมีความประสงค์จะขอสินเชื่อเจ๊น้อยก็มีไฟแนนซ์หลากหลายไว้คอยบริการลูกค้านะคะ แล้วเจ๊น้อยยังมีบริการเซ็นสัญญาทั่วประเทศส่งรถฟรีถึงบ้านกันไปเลยทีเดียวค่ะ อ่า ถ้าใครสนใจโทรหาเจ๊น้อยได้เลยนะคะ เดี๋ยวบอกเบอร์อีกทีค่ะ เดี๋ยวลืม ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า สี่ เก้า สี่ เก้า เจ๊น้อยรออยู่นะคะ สวัสดีค่ะ